ครับ สวัสดีครับ พี่ตุ๊กนะครับ เซลล์สุริชัยชมโชติครับอีซูซุนครหลวงสาขาธัญบุรีคลอง10นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูรุ่น SPACECAB 1.9 SDA ที่เป็นรุ่นขายดีที่สุดของทางอีซูซุของเรา แต่ทีนี้สำหรับรุ่นนี้ครับจะมีการเพิ่มเบาะหนังแล้วก็กุญแจรีโมทเข้าไป จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบเป็นรถเดิมๆแต่เน้นการใช้งานเป็นหลักครับ เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูว่าพอมันเพิ่มกุญแจรีโมทมาแล้ว แล้วก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังแล้วครับ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ เริ่มต้นจากรูปลักษณ์เดิมๆภายนอกกันก่อนเลยนะครับสำหรับรุ่น SPACECAB 1.9 SDA ครับ ของแถมเบื้องต้นที่เรามีให้ก็จะเป็นฟิล์มกรองแสง ฟิล์มกันสาดกระบะ Maxliner มีให้ครบนะครับ ส่วนสำหรับทางด้านในครับ ก็จะมีตัวล็อกเบรกคลัตช์ให้ ครบทั้งหมดครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเบาะหนังพอเวลาเราเปลี่ยนมาแล้วครับ มันจะเป็นยังไง สำหรับเบาะหนังนะครับ รถตรงนี้ต้องบอกก่อนรถเดิมๆเดี๋ยวจะเป็นเบาะกำมะหยี่เป็นเบาะผ้าสีดำครับ แต่ทีนี้สำหรับคันนี้เขามีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาก็คือ มีการใส่เบาะหนังเข้ามาครับ ทั้งคู่หน้าและก็ตัวเบาะแคปด้วย แล้วก็สำหรับตัวพนักพิงแขนตรงนี้ครับ ก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังด้วยเช่นกันครับ แล้วก็สำหรับด้ายที่ใช้ในการเดินเย็บตัวเบาะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้ายสีดำด้ายสีแดงหรือว่าด้ายสีครีมเหมือนกับอย่างคันนี้ครับ และอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือจะเป็นตัวกุญแจรีโมทครับ ตัวกุญแจรีโมทกุญแจเดิมๆเนี่ยจะเป็นกุญแจแบบไขปกติครับไม่ได้เป็นกุญแจรีโมทพอเราติดตั้งให้นะครับ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทพร้อมกับสัญญาณกันขโมยมาให้ด้วยนะครับ รวมถึงฟังก์ชันพื้นฐานของรถคันนี้ครับ ก็จะมาพร้อมกับตัวหน้าจอ 7 นิ้ว พร้อมกับกล้องมองถอย แล้วก็ตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้ครบทั้งหมดอยู่แล้วครับ สำหรับแคมเปญนะครับของรุ่นตัว SPACECAB 1.9 SDA พร้อมเบาะหนังพร้อมกุญแจรีโมทนะครับ สำหรับลูกค้าที่เน้นเป็นรถเดิมๆเน้นการใช้งานนะครับแคมเปญออกรถเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่แค่ 5,000 บาทครับแล้วก็จะผ่อน 84 งวดเนี่ยอยู่ที่งวดละ 9,219 บาทครับสำหรับลูกค้าที่เน้นเป็นรถเดิมๆ เน้นเป็นการใช้งาน แนะนำเป็นแคมเปญนี้เป็นโปรโมชั่นนี้เลยครับ ยังไงก็ฝากแคมเปญไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ